โอเคครับ วันนี้เราก็มาเล่นกัน Minecraft อีกรอบนึงนะครับ มา วันนี้เราก็อยู่กับ map ที่ชื่อว่า อะไรนะ Chasing Time แปลตามภาษาไทยคือถึงเวลาไล่ล่าแล้วนะครับแต่ถ้าแปลตาม Google Translate นะครับ โอเคครับ มา วันนี้ผมก็มาเปลี่ยนมาตอนเช้าๆหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เปิดกล้องกันเหมือนเดิมแล้วกัน อ่ะเป็นการแก้เหงาผมไปในตัวด้วย โอ๊ย เฮ้ สวัสดี If you see player skin here imagine is working อันนี้ครับ แบบนี้สร้างโดยคน VU หกครับ อ่ามันแหลกๆหน่อยนิดนึงนะเนี่ย อันนี้ผมก็ลองเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับอันนี้ออกแล้วนะ เรียกว่า อ่า อ๋อ ปรับเสียงเพลงลง โอเค ไม่เป็นแหลกๆ testing sound
Yo, what's up? If you're hearing this, that means that your sound's working correctly. Awesome. Now go click that start button and play this map.
โอเคครับ สวัสดีครับ อ่า นี่คือ recommend นะครับ voice volume full นะครับ แล้วก็จะใช้แค่นี้กันแล้วกันครับ music ศูนย์อยู่แล้ว อ่า Optifine is recommend อืม Optifine เหมือนจะใส่ไว้อยู่มั้งครับ ไม่ได้ใส่ no นะครับ เดี๋ยวโหลดกลับไปโหลด Optifine ก่อนครับ แป๊บนึง แป๊บนึง โอเคครับ กลับมาใหม่พร้อม Optifine ที่พิการนะครับ หาไม่ได้ โอเคครับ มา ไม่ใช่หาไม่ได้หรอก มันหาได้แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ใส่ไม่ได้ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ อ่า หนึ่งจุดสอง แฟนซีปรับแล้ว shader ไม่มี แปดบวก แหลกอะ แค่นี้ก็ได้มั้ง ไม่เป็นไรหรอก แต่แฟนซีอะปรับอยู่ป่ะเนี่ย แฟนซี อ่ะ ปรับอยู่ โอเค ไม่เป็นไรมั้ง test sound test แล้ว อ่า โอเค อ่ะ สวัสดีครับ มา ไป โอ้ it's power ชุดจริงๆเดินทางมาสะพานอะไรเดียว เสียง sound effect โหดมากครับ หลังอาเสร็จสิ้น ให้ทดลองกับเราเลยเหรอ no สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณด็อกเตอร์ครับ อ่า สับสนอะไรอ่ะ ตายแล้ว ฟังดิมาแต่ไกลแล้วเสียงเพลง มันดัง โอ้ สวัสดีครับคุณด็อกเตอร์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ Subject Nursing Chamber อ่าถ้าตามไป อ่านี่คือห้องของเราใช่ไหม อ่าโอ้ คอม chasing time แสดงว่าเราต้องหลบหนีมันต้องหลบหนีแน่เลย Good morning เอ่อ ยังไงต่อ Meet up to doctor โอเคครับหาด็อกเตอร์ใช่ไหมปิดอยู่ เฮ้สวัสดี คุณด็อกเตอร์สวัสดี แฮ่ อ่ะ โอ้นี่อะไรเนี่ย แหล่งพลังงาน คืออะไรทำให้เราว้าวกันนะ น่าจะใช่ โอเครอด็อกเตอร์พูดค่ะครับ Enter to vessel อ๋อโอเคเข้านี้ใช่ไหม โอ้ อ๋อเซลล์ ยังไงเราจะย้ายร่างเข้าในนี้ได้ น่าจะใช่ คุณด็อกเตอร์ครับ แหม ฮะซอมบี้ไวรัส อ๋อแสดงว่ามันจะมีตอนนี้โรคระบาดด้วยซอมบี้สินะ อืม อืมผักแตกอ่ะ งั้นภาษาอังกฤษผมก็จะไม่ค่อยแปลเหมือนเดิมนะครับเพราะผมแปลไม่ค่อยออก ไม่ใช่อย่างเงี้ยภาษาแบบเป็นปื้ดๆอะไรเงี้ย ผมก็แปลไม่ออก พออ่านเองก็พอเข้าใจอยู่นะ <laughs> แต่ผมพูดออกไม่ได้ไง นี่แต่พูดถึงว่าเราบอกเสียงดนตรีแล้วเราไม่ใช่หรอเดี๋ยวนะ เนี่ย อืมนั่นนะเดี๋ยวต้องลดจังบอก ไม่ช่วยเลย นี่แล้วเนี่ยมันจะลดลงชัวร์ ไม่ นี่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  ไม่ Friendly creature ไอเนี่ย ไม่ใช่ player โอเคครับช่างมัน โอเคครับช่างมันเถอะ ฉันจะทำมัน ทำอะไรไม่รู้ จะช่วยโลกไงล่ะ นี่ด็อกเตอร์เป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย น่าจะเป็น เป็นผู้ชายใส่หมวกหรือเป็นผู้หญิง อันนี้เป็นแว่นตาสินะแว่นตาอ่า ไม่น่าจะเป็นผู้หญิงก็ได้มั้ง เอ้แต่มันชื่อ ลอร่า อะไรอะไร ทะเลาะอะไรกับเราอีก no อะไรเกิดอะไรบึ้มอะไรบึ้มอะไรบึ้มอะไรคุณด็อกเตอร์ไม่ มีเฮียนี้ ให้เราเข้าห้องนี้อ่าฮะ และไปทางขวา เอาห้องนี้ไงเนี่ยมันล็อกข้างหลังเนี่ย แห่ แห่ อืม ปิดใช่ไหมเราชุบได้ไหมอ๋ออ๋อทางนี้ แห่นี่ ทางขวา โอ้ Can't go that way ซอมบี้บุกครับซอมบี้บุก นี่ โอ้ แฮกแอค เอาขวานไป เลมอนเอ็ก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขวานไป โอ้อ่ะอ่ะไหลไหลอ่ะถือไซอ่ะ อ่ะ ฮึบ อ่ะโอเค Hit go up to yellow blanket time to fix the door โอเคนี่ครับเราต้องแฮกระบบไม่ใช่ subject เนี่ยเนี่ย power brick ใช่ไหมเออเจออะไร อ่า ไม่รู้ครับ ไม่อ่านแล้วกัน subject น่าจะเกี่ยวกับการทดลองอะไรสักอย่าง โอเคปะเหรอ เอ้ยอย่านอน อย่านอน ไม่มีอะไรครับ เราเก็บนี่ไปเผื่อแล้วกัน ต้องใช้ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไร คืออะไร คืออะไร I need the direct power from the red to the green อ่าได้ เราต้องต่อพลังงานใช่ไหม เนี่ย ต่อแบบคิดสั้น เนี่ย โดเตี้ย อ่ะ connect อ้าวไม่เห็นจะต่ออะไรได้เลย หรือว่าต่อขอบด้าน Power start here เตี้ย โอ้ยเตี้ย กระโดดทึบอ่ะ เฮ้ย โอ้ยรู้สึกเตี้ยกลางวันนี้เนี่ยแหละ เอ้า คอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ทำงาน คุณคุณ คุณคุณด็อกเตอร์ ผมเสียงพิมพ์ด้วยอ่ะ โหดมาก โอ้ ไม่เสียงพิมพ์นี่ด้วยอ่ะ พิมพ์คอมพิวเตอร์ โหดมาก อืม เวลาเซรั่ม ให้เราไปเอาเซรั่มเหรอ อืม จะส่งเราไปเหรอ ไม่ แล้วคุณด็อกเตอร์ล่ะ คุณด็อกเตอร์ออกจะน่ารัก แต่เขาไม่มีปาก อะไรอะ Time Device เครื่องย้อนเวลา ลาก่อนคุณด็อกเตอร์ บ๊ายบาย บายบาย จะกลายเป็นอุ้ยไม่ ไม่ จะกลายเป็นซูบารุรีซีโร่ซะแล้ว no เราจะเปลี่ยนไทม์ไลน์นะครับเราจะไปช่วยคุณด็อกเตอร์ อ๋อ อืม เฮ้ แล้วกลับมาตอนไหน เฮ้ อ๋อนี่คือ time device เออ เออคุณด็อกเตอร์ปะครับ หน้าตาคุณคุณ อาจจะให้เครื่องย้อนเวลาเธอ อ่าไม่ใช่คอลเลคเตอร์โอเค <laughs> ด็อกเตอร์ อ๋อนี่คือด็อกเตอร์ในอดีตนะครับ คือตอนด็อกเตอร์ยังยังไม่เป็นด็อกเตอร์ใช่ไหม อ่า ให้เราไปไหนเนี่ยมองไม่เห็น เข้าไปดูใช่ไหม อ่า มองไม่เห็นอะขอปรับแป๊บนึงนะ แฮ่โอ้ ตาดีอย่างกับนี่มา อ่ะเราไปดูกันดีกว่า ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ครับ up to stair the second floor you can sleep here tonight <laughs> นอนกองฟางนั่นเองนะครับไม่ต้องอะไรมากพูดแบบนี้ เฮ้เราอาจจะนอนกองฟางได้ก็ได้ อ๋อเป็นการเดาที่ยอดเยี่ยมนะ อ่าไม่คิดมากเลย นะฮะ แต่รู้ว่าเธอชื่ออะไร นี่ไง อุ้ยหายไปไหน ฉันไม่สามารถบอกเธอได้ คุณห้ามบอกเธอกับชื่อของเธอนะว่าทำไมเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย ใจไหมโอเคโอเคฉันจะนอนละ เฮ้ย เออสวัสดีครับ เงินเป็นพ่อของโรล่าเหรอครับ อาบแดดจริงด้วย สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับ I have mission I need <laughs> ก็ทำงานใช่ไหม โอเค ทำงานก็ได้ ทำงาน ทำงานนะครับ โอเค เรานอนในกองเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละ แล้วก็ทำงานนะ เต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 ทำงานให้เขาสักหน่อย ต้องปลุกใช่ไหม พอละแค่นี้แหละ กังหันลม สวัสดีครับคุณพ่อเรามาสู่ขอคุณพ่อนะครับ สวัสดีครับ อ่า เรามาสู่ขอคุณพ่อนะ เฮ้ย เราไร้สัมมาคารวะมากเลย Talk to Lola in your house please. House ข้างอยู่ข้างทุ่งหญ้าอันนั้นเหรอ สวัสดีโลล่า สวัสดีครับคุณโลล่า โลล่า ฮัลโหล สวัสดีครับ เอ๊ะเนี่ยมีอะไรเนี่ย โอเคครับ อย่าคิดมาก เมื่อกี้เราไม่เห็นอะไรนะครับ โอ้ มีนี่ด้วย English Chef Head to the next house อ๋อ นี่มันเบอร์เกอร์ป่ะเนี่ย โอ้ น่าสนใจ อันนี้เราสำรวจบ้านของโลล่าก่อนนะครับ ว่ามีอะไรน่าใช้ไหม The World โลล่าเขียนเองนะฮะ การเดินทางของโลล่า น่าเกลียดมากเลยไปอ่านไดอารี่ของผู้หญิงเนี่ย นี่อะไรเนี่ย paper ว้าว อืม นะ เป็นบ้านหลังนี้ใช่ไหมโอเค โอ้ ยังมุมเกาะเลย เดี๋ยวบอกก็อยู่กันสองคน เออ สวัสดีครับ โอ้บ้านผีสิงป่ะเนี่ย โลล่ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ฮัลโหล โลล่า อยู่ไหมโลล่า โลล่า สวัสดีโลล่า ค้นกล่องไม่ได้ โอเค โอ้ นั่นอะไรอ่ะ นั่นไหน อ๋อ โลล่าอาศัยอยู่คนเดียวแล้วไม่มีคนอื่นแล้วใช่ไหมทำไมมันมันมืดขนาดนี้เนี่ย flower ไหน ไหนไหนกินดอกไม้ What's life เรามีชีวิตเพื่ออะไร ทำไมเราถึงมีชีวิตอยู่ ฉันเหรอไม่รู้ I guess I did what she like your loved one อืม ไม่จะสู่ขอคุณพ่อจริงไหมเนี่ย เออคุณพยายามดีนะ แต่ เธอมีสีผมสีม่วงและดวงตาอันใหญ่โตนี่มันเกมจีบสาวหรือเปล่า เหมือนเล่นผิดเกมหรือเปล่าเดี๋ยว ชื่ออะไรเนี่ย เวลาไล่ล่า เกมจีบสาวเปล่า เดี๋ยวเธอจะไปไหนอ่ะ ได้ก่อน เราต้องไปหา ไม่ ไม่อย่าพาจากฉันไป ไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นโอ้โอ้ลงลง ลาก่อนลนล่าไม่ โอเคครับเราต้องไปตามถนนนะครับเพื่อตามหาคนที่สร้างไวรัส โอ้ ตามถนนทางนี้ใช่ไหม โอ้โหนี่มันเกมจีบสาวหรือเปล่า ยิ่งกว่าละคร ไป ไม่แต่พูดถึงมีจะบอกว่าตรงนี้คือ นี่ใช่ไหม ฮัลโหล อ่า objective อืมมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย อ่าทำลายอ่ะ อู้ บางทีคุณพ่ออาจจะหักมุมคุณพ่อสร้างไวรัสเชื่อ <laughs> เชื่อแน่เลย เอ๊ะสวัสดีคุณเออไม่จังวะ เฮ้ย ด็อกเตอร์ คุณสร้างไวรัสใช่ไหม วิ โอ้โอ้จะเอาสมองฉันเหรอ ไม่ โอ้ไม่ นี่แน่ เฮ้ยอย่านะ ออกไป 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 ออกไปวิวิ นี่ครับเราต้องออกไปนะ เราไม่อยากเราไม่ให้สมองฉันหรอก สมองใครสมองมันสิ อยากได้ไปหาเอาเอง นี่แน่ นี่แน่ เออมีของกินไหม It's not ก็ลงมาโอ้โอ้ What are you doing fucking doctor คุณมันบ้าแล้ว คุณจะสร้างซอมบี้เนี่ยนะ เออคุณไม่ใช่เข้าใจหรอก ฉันทำไปเพื่อชีวิตลูกสาวของฉัน ฉันผิดตรงไหนอ่ะ เออฉันเข้าใจแต่ เธอเข้าใจงั้นเหรอ นี่มันละครหรือเปล่า นี่มันเกมว่าอะไรเนี่ยโอเคค่ะ เขาขยับไม่ได้แล้ว ฉันจำเธอไม่ได้โอ๊ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเกมผีหรือเปล่า ชีวิตของฉันก็เพื่อลูกสาวคนเดียวเท่านั้น ตอนนี้ฉันก็คุยกับเธอไม่ได้แล้วล่ะรู้ไหม ฉันเข้าใจแต่แต่ มันก็ถูกแต่แต่มันมันไม่ถูกต้องอ่ะ เธอ เธอจะสร้างลูกสาวแต่ว่าซอมบี้มันจะทำลายล้างโลกเลยนะถ้าเธอทำผิดพลาดอ่ะ ฉันรู้ว่าเธอที่ไม่เข้าใจ เอลิสเตียน ฉันต้องการกลับไปอนาคตเธอต้องไปอนาคตเถอะฉันอยู่ที่นี่ก็ไร้ประโยชน์ เธอหมายความว่ายังไงอ่ะ ถ้าเธอกลับไปเธอก็กลับไปเหมือนเดิมสิ ฉันรู้แต่ ฉันต้องให้เธอเข้าใจอ๋อคือพาด็อกเตอร์ไปด้วยใช่ไหม โอเคเราจะไปดูอนาคตกันคุณด็อกเตอร์ นี่ไงผลของการกระทำของเธออะนะ นี่อะไรเหรอไม่เธอโกหกฉัน การทำของฉันมันไม่มีทางผิดพลาดอะ ใช่แล้วมันถูกแล้วด็อกเตอร์ เนี่ยแหละการทำของเธอ เธอไม่เข้าใจแล้วก็ การทำอะไรอะการเสียลูกสาวของเธอ อะไรเนี่ย มันไม่การตายของลูกสาวเธออะมันไม่มีทางกลับไปได้หรอกด็อกเตอร์ แต่เธอ innocent มากเลยเธอไม่ควรตายอ่ะเธอจะจะจะเอาชีวิตฉันมากกว่า เศร้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะเอลิเซียน อ๋อเอลิเซียนคือทำดีไวซ์ พอด็อกเตอร์ going to create อ๋อ พอด็อกเตอร์ไม่ create ไวรัสแล้วทำให้กาลเวลาเปลี่ยนไป อ๋อนี่อะไร ทำให้ไทม์ไลน์ของเราเปลี่ยนไปไทม์ไลน์จะเปลี่ยนแปลงแล้ว yes นี่อะไรเนี่ย เราเออเออเรากำลังอยู่ในไทม์ไลน์ไหม เออโรล่า is virus gone เออ อ๋อด็อกเตอร์โรล่า you scare me Are you ไวรัสคืออะไรอ่ะ เออโรล่าน่าจะไม่รู้จักเราครับตอนนี้เราอยู่ไทม์ไลน์ใหม่แล้วเออโรล่าช่างมันเถอะเออเราไม่พูดอะไรละกัน นะ เมื่อกี้เราไม่ทำอะไร เออฉันเคยเจอเธอใน ไทม์ไลน์อื่นในโลกอื่นนะเขาจะไม่โลล่าโอเคนะไม่มีอะไรแล้วกัน ไป แล้วเราก็ได้ไปสู่ขอลัวล่ากับคุณพ่อนะครับแล้วก็ จบ นะครับก็ขอขอบคุณครับเครดิตครับเราต้องคุยเครดิตอีกนิดนึงตืด อ่าขึ้นเครดิตครับขึ้นเครดิต Test bug She is Titan She is big โอ้ นี่คือนี่นะครับ Command Block โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสรุปแล้วเราได้แต่งงานกับลอร่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะโอเคก็ขอบคุณมากนะครับ เพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยถ้าทางเสียงเพลงก็จะดังเหมือนเดิม นอกจากผมปรับมันไม่ได้ครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้เราใส่ชุดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย